เราไม่ได้ดื่มกันมานานมากแล้วนะ
เธอได้อ่านหรือยัง มันเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากเลยนะ มาทำงานด้วยกันเถอะ
ไม่
อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวได้ไหม
พูดเรื่องนี้ก็ดีเลย เรื่องพี่อั๋นน่ะเธอต้องขอโทษฉันนะเพราะมันไม่เกี่ยวกับฉันเลย
ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ใช่นะสิ
งั้นเรื่องสมัยเรียนอะ ทำไมเธอถึงทำแบบนั้น
ก็ฉันจะได้ชนะเธอไง
เธอแย่งแฟนคนแรกของฉันเพราะต้องการจะเอาชนะฉันเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ เธอชนะฉันมาตลอดทั้งเรื่องเรียนเรื่องความรัก ฉันเอาชนะเธอบ้างไม่ได้หรือไง
อะไรของเธอเนี่ย
ฉันก็ชอบพี่ร็อกเหมือนกัน อย่าบอกนะว่าเธอดูไม่ออก
กล้าเนาะ ใครจะดูออก ผู้หญิงอย่างเธอ ก็ชอบผู้ชายหมดทุกคนนั่นแหละ
เธอคิดอย่างนั้นจริงๆหรอ
ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวนะที่เห็น
ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะใจ ที่พี่อั๋นขอเลิกกับเธอ เพราะเธอมันไม่ใส่ใจความรู้สึกสักนิด กับเพื่อนกับแฟนก็เหมือนกัน ถ้าเธอใส่ใจ เธอต้องรู้ว่าฉันหรือพี่อั๋นจริงๆเราคิดยังไง
เราเลิกพูดเรื่องเก่าๆเหอะ
คนที่เริ่มก่อนก็คือเธออยู่แล้ว
ได้งั้นจบ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอดีต เรามาทำงานด้วยกัน ลืมเรื่องบาดหมางทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น แล้วเรามาทำงานด้วยกัน ใช้วิธีนี้ในการเอาชนะฉัน
ฟังดูซึ้งดีนะ แต่มีอีกวิธีอะ แค่ฉันปฏิเสธเธอ ฉันก็ชนะเธอแล้วไม่ใช่หรอ ฉันไม่ทำ